ตอบแชทบ่อยแน่นาบอคือแม่ก็อย่าสิวิ่งไลายเน็ตหมดหรือบ่สบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา หรืออ้ายบ่รอคือจังณเดชน์หรือปฏิเสธ
อะ อะไรฮะ อะไรฮะ สวัสดีครับ อืมเดี๋ยวเอาแมสเอากันฮะสวัสดีครับสวัสดีชาวรถบรรทุกสวัสดีชาว YouTube สวัสดี เอฟ ซี สุริยาพาบรรทุกที่น่ารักทุกๆคนนะครับอ่าคันนี้ เป็นคันของ พิติ๊กนะครับวัยรุ่นโคราชนะดูแลอยู่เจ้า isuzu FXZ สามหกศูนย์ สีเขียวเขียวอะไรวะเนี่ย เขียว เขียวแบบออกโทนลายเทาๆเนาะสีเขียวเนาะคันจอดข้างๆนี่ก็สวยนะเป็นสองคันหน้าเนาะเป็นเทรลเลอร์นะเดี๋ยวเราพาดูแม่ลูกก่อนวันนี้อ่าตัวนี้แกมี <laughs> ถ่ายกันเองอีกนะ อ่าเดี๋ยวพาเดินดูรอบหนึ่งเห็นว่ามีบางฝุ่นครบแล้วแต่ยังไม่ได้ใส่ อ่าสีสวยเลยนะ อ่าเดี๋ยวพามาจบที่ข้างหน้านะครับ ก็จะ เป็นกระทะชุบเนาะกระทะชุบมาเลย อืมแล้วก็ อืมเป็นอ ต่อที่อู สหกิจน้องเคอีกแล้ว เป็นพ่วงลักษณะดำนะเป็นคอกดำ คอกนี้ก็จะวิ่ง อ่า นะก็ประมาณนี้อู้คันนี้ก็สวยนะ จุดดี ของแกนี่เห็นบอกว่า อ่าบางฝุ่นซื้อไว้แล้วนะครับพิติกนะฮะแต่ว่าแกยังไม่ได้มีเวลาใส่เนาะ ด้านท้ายก็จะประมาณนี้นะครับเป็นรถ พ่วงคอกนะครับ พืชอ่า พืชการเกษตรอะไรพวกนี้นะครับก็จะลักษณะ ประมาณนี้ต่ออู่สหกิจน้องแค่เหมือนเดิมจริงๆเขาทำมามันก็สวยแล้วเนาะด้านท้าย ไฟเลดเงาไฟช่องไฟถอยนี่ออกแบบ มันได้แล้วนะ แต่ถ้าสไตล์ผมก็จะมีบางฝุ่นอีกนิดนึงนะก็จะสวยนะ ตัวกระบังโคลนนี่ก็จะเป็น แบบอะไรเนี่ย เลดละ อ่ะ เรากันข้างนะครับก็จะประมาณนี้ รถพ่วงเป็นนี้เป็นพ่วงยี่สิบสองล้อกระทะแกไปชุบทุกวงเลยนะ ต่อมาจากอู่นะครับ อู่ทำมาให้ประมาณนี้นี่คือแบบมาจากอู่สภาพนี้เลยนะยังไม่ได้เพิ่มเติมอะไรส่วนมาก อ่ารถ แถวร้อยเอ็ดเขาก็จะต่อสไตล์ประมาณนี้นะแต่ที่วัยรุ่นก็ อ่าไปใส่บังฝุ่นเพิ่มนิดหน่อยก็หัวท้ายก็สวยเนาะ เดี๋ยวพาไปดูข้างหน้านะครับ โอ้ตัวนี้ท่อยังไม่มานะท่อต้องมาแล้วตอนนี้นะ โอ้ขากระจกมาแล้วนะ ขากระจกตัวจอหรือเปล่า อ๋อมันเป็นชุบเดิมขากระจกชุบเดิม อ่าวัยรุ่น สนธยา เอส ที วาย นะ ที่ทำอะไรครับนี่ ที่ทำอะไรช่องสวัสดิ์เทเลอร์ซิ่งผมฝากติดตามช่องสวัสดิ์เทเลอร์ซิ่งด้วย <laughs> ที่โชว์ ดูจับแค่นี้ก็พอแล้วนะ ก็ตัว เจ้าคันนี้นะครับก็เป็น FXZ สามหกศูนย์นะครับเป็นตัวสิบน็อตแล้วนะก็กันชนสไตล์ของอู สหกิจน้องแคเขาจะยื่นมาประมาณนี้นะครับ เป็นที่เหยียบเช็ดกระจกได้ประมาณนี้นะ ตัวนี้เป็นลายสีเขียวออกเขียว ลายไฟเขียว เขียวอะไร น็อตนี่ลายสีเขียวอะไร จะบอกว่าเขียวแมงทับมันก็ ไม่ใช่นะ ก็มีขากระจกตัวจอคู่หนึ่งนะครับแล้วก็มี ครอบมีไฟ แอล อี ดี แล้วก็มีเสาธงนะครับแกยังไม่ได้ใส่อะไรเยอะนะแกมีใส่บังฝุ่นหน้าไปแล้วนะครับ แต่อยู่ไหน มันจะเห็นไหมล่ะ เออถ่ายเดี๋ยวคนทรงเขาจะเห็น โอ้แต่แกโอ้ไม่ได้แล้วต้องปีนแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวปีนปีนก่อนปีนเดี๋ยวมาดูแต่นะครับ โอ้แต่ สวยสวย แต่อย่างสวยเลย แทแทแรดแทแทแรด อ่ะแต่ก็จะประมาณนั้นครับแต่ก็มี คุ้นๆมากเลยแต่ แต่ก็จะประมาณนั้นนะ ก็เป็นทีมงานนะครับ สนธยานะครับ พืชผลนะ คันนี้ก็จะเป็นพิติกดูแลนะวัยรุ่นโคราชนะครับดูแลก็เป็นรถทะเบียนร้อยเอ็ดเนาะ อ่าวันนี้มาเจอกันที่แถวอ่าสะพานนวลชวีนะครับ มาส่ง อ่าผมมาส่งสินค้านะพี่ก็มาส่งสินค้าเห็นว่าตกค้างแล้วนะเราก็ตกค้างเหมือนกันแล้วมั้งวันนี้นะครับเป็นทีมงานของสนธยาพืชผลนะครับเป็น อ่าขนเป็นกระบะรถอ่าเขาเรียกอะไรนะรถพ่วงนะครับยี่สิบสองล้อ คอก นะครับ ขนสินค้าพวกพืชผลการเกษตรอะไรประมาณนี้นะฮะก็จะเป็น สติ๊กเกอร์อะไรโชกุนรุ่งเรืองนะครับแล้วก็มีแบบตัวนี้มันหน้าเงาอยู่แล้วเนาะก็ยังไม่ได้ทำอะไรเยอะแต่ด้านหน้านี่แค่สีกับบังฝุ่นแค่นี้นะกระจกเงาคันนี้ก็สวยแล้ว แอล อี ดี แถวนึงด้านบนนะแล้วแต่พี่สวยมากเลยนะ แต่พี่สวยมากเลย อ๋อตัวข้อข้างบนเป็นแบบตัวมังตัวมังกรด้วยนะ โอ้ อะไรมาแล้ว ก็วันนี้มากับช่องพี่สวัสดิ์เทเลอร์ซิ่งนะครับก็ฝากกดติดตามช่องพี่สวัสดิ์เทเลอร์ซิ่งด้วยกับพี่ต๋องนะอ่าเพื่อนซีคู่ใจของเขานะครับเดินอ่า เป็นบอดี้การ์ดนะ พี่ต๋องนะครับเป็นบอดี้การ์ดของช่องสวัสดิ์เทเลอร์ซิ่งนะครับก็จะก็จะเดิน อ่าแล้วก็จะขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับกับเจ้า isuzu FXZ คันนี้นะ เป็นสีเขียวนะสีเขียวอะไรนะเพื่อนๆก็ลองคอมเมนต์ทิ้งไว้กันแล้วกันนะสำหรับคันนี้ผมดูผมจะบอกว่าเขียวมรกตมันใช่เปล่าวะ เขียวอ่อนเขียวแก่เขียวอะไรใครรู้ลองคอมเมนต์มาแล้วใครเคยเห็นนะที่ไหนยังไงก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันนะสำหรับคลิปนี้ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก็แล้วกันครับสำหรับเจ้า isuzu FXZ ยี่สิบสองล้อคันนี้สีเขียวสวยๆแบบนี้เลยไอผมมาแพ้สีเขียวแล้วนะเจอกันคลิปหน้านะ สุริยาพันธุสวัสดีครับ โอ้งาม